คนสำเร็จใหญ่ๆทุกคนนะคะสำเร็จระดับโลกหรือสำเร็จไวนะคะ คนนั้นจะชอบนั่งสมาธินะคะ โดยส่วนใหญ่จะชอบนั่งสมาธิทุกวัน เวลานั่งสมาธินะคะ คลื่นสมองจะรีแลกซ์ผ่อนคลาย คลื่นสมองจะสูง หรืออารมณ์เป็นอารมณ์ที่ละเอียด เวลาอารมณ์ละเอียดมันเปรียบเสมือนผืนนา ผืนนาดีนะคะ ผืนดินดี หย่อนเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปมันก็งอกงามไพบูลย์ นึกออกไหมคะ เวลาเราอารมณ์ดีปุ๊บเราก็จะผลิตเมล็ดความคิดดีตาม เพราะมันอยู่คลื่นเดียวกัน เวลาเราอารมณ์ดีเราก็จะคิดดี เราจะพูดดี เราจะอารมณ์ดี เราจะทำดีตามอัตโนมัติ แต่เมื่อไรนะคะ ผืนนาเลวมีอารมณ์ขุ่นมัวใช่ไหมคะ ความคิดก็จะเป็นลบ คำพูดก็จะเป็นลบ การกระทำก็จะเป็นลบตาม ผลลัพธ์ก็เป็นลบ นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ อารมณ์มันเหมือนผืนนา ทำให้ทุกอย่างงอกนะคะ อารมณ์เป็นตัวสร้าง เป็นตัวดึงดูด ดังนั้นดูแลอารมณ์ให้ดีนะคะ เป็นนายเหนืออารมณ์ และสมาธิเนี่ยมันช่วยปรับโหมดอารมณ์ทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีทำให้เราแบบอยู่ในคลื่น vibration ที่สูง และนอกเหนือจากนั้นออกจากสมาธิใช่ไหมคะ ก็เจริญสติอยู่เนืองๆ รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ เพื่อให้รู้ รู้บ่อยๆ รู้บ่อยๆ เราจะรู้จากนานๆรู้ใช่ไหมคะนานๆรู้ตัวรู้ตัว ทีนี้ทำบ่อยๆทุกวันทุกวันมันจะเริ่มรู้มากขึ้น รู้ได้กระชับมากขึ้นเร็วขึ้น รู้เท่าทันเร็วขึ้น รู้แล้วก็ดีดออก อย่าให้อารมณ์อกุศลมาแทรกนะคะ ดีดไปอยู่ฝั่งกุศลดีกว่าอย่างเงี้ยพูดง่ายๆ ไปอยู่ในอารมณ์ดี อยู่ในความคิดที่ดี หากเราจะต้องคิดนะคะ ทุกวันเราคิดอยู่แล้วเราตื่นมาเราต้องคิด ถ้าจะคิดก็ให้คิดบวกดีกว่า คิดดีดีกว่าเนาะ เพราะทุกอย่างมันจะถูกบันทึก เวลาอารมณ์ดีมีความสุขใช่ไหมคะ เบาโปร่งโล่งสบายอย่างเงี้ย สบายใจนะคะ บุญก็โฟลว์เข้ามาหล่อเลี้ยงเราแล้วนะคะ ความสุขความสบายใจเป็นชื่อของบุญอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกื้อกูลให้เราได้รับแต่สิ่งดีๆด้วยนะคะ และเวลาเจอปัญหาต่างๆ เราจะก้าวข้ามผ่านได้ง่ายนะคะ เวลาเราเจริญสติอยู่เนืองๆ แล้วจิตเราจะมีกำลังด้วย ทำสมาธิแล้วก็เจริญสติเนี่ย มันทำให้จิตเรามีกำลัง และมาปรับใช้ในชีวิตในการที่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ บุญเป็นชื่อของความสุข บารมีเป็นชื่อของจิตมีกำลัง เมื่อจิตเรามีกำลัง เราจะก้าวข้ามผ่านได้ง่าย นั่นเองนะคะ ตีบวกกับทุกสถานการณ์ react กับทุกสถานการณ์เป็นบวก จิตเราก็จะมีพลังมากขึ้น เรามีประสบการณ์ จิตจะแข็งแกร่ง ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ มันจะเริ่ม up up มากขึ้น เหมือนเราฝึกกล้ามเนื้อ ฝึกออกกำลังกายอะค่ะ มันก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเติบโตเป็นลำดับลำดับไปเรื่อยๆ